วันนี้อยากถามครูเตว่าครูเตรักษาความต่อเนื่องในการทำช่องได้อย่างไรคะนี่พูดถึงการทำออนไลน์เนาะ นะครับ การทำช่องของผมเนี่ยถามว่าผมรักษาความต่อเนื่องได้อย่างไรเหรอ ตอบยากมากเลยอะตอบยากมากครับ การรักษาสิ่งที่เรากระทำอยู่ หนึ่งคือ คุณต้องเชื่อก่อน ว่าคุณจะทำสิ่งนี้ สองคือคุณต้องมี ปฏิฐานหรือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่า การทำช่อง ผมไม่ได้คิดว่านี่คือการทำช่อง <laughs> ผมไม่ได้เคยคิดว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ผมไม่คิดว่าผมเป็น content creator เมื่อก่อนเคยคิดนะ แล้วมันทำให้ผมติดกับดักวังวนนะครับ ผมไม่คิดเลยว่าผมทำช่อง ตอนที่มาพูดเรื่องนี้ ผมคิดว่าผมกำลังทำอะไรบางอย่างที่จะจารึก บันทึกเอาไว้ ต่อเนื่องในความเป็นตัวผม แล้วผมกำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อเคลียร์สิ่งที่อยู่ตรงนี้ ให้โล่งที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังจะทำช่องหรือจะกำลังจะทำอะไรก้าวอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ จำไว้ว่าเรายังไม่ต้องตั้งเป้าว่าจะมีเป็นอินฟลูเอนเซอร์ content creator ยูทูบเบอร์เมื่อก่อนผมตั้งนะครับ มันเครียดมันไม่มีคนดูเลยแล้วก็ท้อ แต่คุณจงทำเพราะอยากแบบ มันมีข้อมูลมันมีองค์ความรู้มันมีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะ ถ่ายทอดออกไป แรกๆมันก็จะดูเหมือนคนบ้านะ ผมออกมาพูดแบบนี้ มีคนหัวเราะ คนที่หัวเราะเราแน่นอนครับคนสนิทเรา แต่เขาไม่รู้เลยว่า ภายในเรามันเติบโตแล้วมันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่า ภายนอก เพราะว่าภายนอกของผมเนี่ย ทุกวันนี้คนยังบอกว่าผมอายุ20กว่าเวลาไปเจอ ทุกคนคิดว่าผมเป็นวัยรุ่น ทุกคนคิดว่าผมมาจากครอบครัวที่ดีมาจากลูกเต้าเหล่าใคร ผมไม่เคยบอกใครเลย ทุกคนถามผมว่าทำงานอะไรทำไมมีเวลาว่างมาเล่นอะไรอย่างนี้มาเล่นฟิตเนสมีเวลาว่างจังทำอย่างนั้นอย่างนี้มันทำงานอะไร ผมก็ไม่เคยบอก ผมได้แต่บอกว่าขายออนไลน์ ผมไม่ได้อยากให้ใครรู้จักผมไม่ได้อยากทำช่อง ผมไม่ได้อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มแต่สิ่งที่ผมอยากคือผมอยาก ได้คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันผมรู้ว่าผมกำลังทำให้คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน นี่คือกฎแรงดึงดูด ทำให้คนที่ต้องการผมเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อขยาย ให้ผมแบบช่องผมโต ผมทำเพื่อให้ตัวผมเติบโตขึ้น และตัวผมเติบโตคือภายในผมเติบโตครับ ช่องผมจะมีแค่หลักหมื่น ผมไม่รู้เลยแต่ภายในผมมันเป็นแสนเป็นล้านแล้ว เพราะว่าภายในผมมันเติบโตมันยิ่งใหญ่มากกว่า วันหนึ่งถ้าผมจากโลกนี้ไปแล้ว ผมรู้ครับ คลิปเหล่านี้จะมีคุณค่ามากๆ จงทำครับ ไม่ได้ทำเพื่อหวังว่าจะดัง ไม่ได้ทำเพื่อหวังว่าจะรวย แต่จงทำ เพื่อตอบแทนลมหายใจที่คุณมีอยู่ตอนนี้ทำเพื่อ อะไรก็ตามที่เขาเกื้อหนุนคุณขนาดนี้ มันมียุคไหนที่มีอินเทอร์เน็ตมันมียุคไหนที่สวยงามขนาดนี้ และกฎแรงดึงดูดที่ผมใช้ผมพูดเสมอว่าผมไม่อยากทำงาน กับคนที่เยอะๆคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ผมเจอพนักงานผมแล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้คน มันจัดเรียงมาให้ผมเป็นขั้นตอน มันมีเป็นขั้นตอนให้คุณครับคุณกำหนดจากใจคุณเองมาเลยออกมาจาก ข้างใน ของคุณอย่างแท้จริงถ้าผมไม่ออกมาจากข้างในตัวผมอย่างแท้จริงผมจะบอกว่า ผมอยากเปิดโกดังใหญ่ๆ หรือว่าต้องไปเช่ารถหรูลงเรือยอชต์นะแล้วก็เพื่อทำให้คุณเนี่ยนะรู้สึกว่าผมรวยแล้วก็จะได้รู้สึกว่าอยากเรียน ไม่เลย ผมจะไม่สร้างให้คุณโลภ แต่ผมจะสร้างให้คุณเป็นคุณแล้วคุณจะโลภเอง โลภในความดี โลภในความถูกต้อง โลภในการเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดี แน่นอนครับมันต้องใช้เงิน และแน่นอนคุณมีแน่ๆผม confirm เพราะผมใช้มาเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นไม่ว่าคุณจะทำช่องทำออนไลน์ทำอะไรครับ อย่าหวังว่าช่องคุณจะเติบโต แต่ตัวคุณจะเติบโตทุกๆวันที่คุณทำครับ ถ้าคุณอยากได้ผู้ติดตาม1 ล้านคน คุณจะทำอะไร ผมถามหน่อย ตอนนี้ใครทำ TikTok อยากมีคนดู1 ล้านคนอยากมีคลิปไวรัลใครทำ YouTube Facebook ใครขายออนไลน์อยากได้ผู้ติดตาม1 ล้านคนบ้าง พิมพ์1 ล้านให้ผมหน่อยผมขอให้คุณได้นะตามที่คุณต้องการครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการผู้ติดตาม1ล้านคนหรือช่องโตสัก1ล้านคนก่อน นะ หรือมีคนรู้จัก1ล้านคนนะใน YouTube Facebook และ TikTok นะใหญ่โตมากเลย คุณจะทำอะไร ฉันคงจะไลฟ์สดแบบครูเตนี่แหละ นะบางคนบอกนะฉันคงจะทำอะไรบางอย่างที่มีประโยชน์นะ ฉันคงจะสนุกมากเลยเวลาฉันทำช่องนะ กฎแรงดึงดูดคืออะไรครับ รู้สึกว่ามีแล้วเป็นแล้วได้แล้ว วันนี้ต่อให้มีคนดู1คนคุณจะทำอะไรครับ ก็ต้องทำเหมือนกับที่มีคนดู1ล้านคนสิ มันง่ายๆไม่ต้องทำอะไรให้มันยาก ไม่ต้องนั่งจูนจิตหรือว่า control ให้อยู่ในอะไรอย่างนั้นเลย ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีคนดูกี่คนครับจงทำเหมือนมีคนดู1ล้าน จงตั้งใจปราณีตที่สุด นะ เพราะข้างในคุณมันเติบโตถึง1ล้านแล้วคุณรู้ตัวหรือยัง เหมือนวันนี้ที่คุณถามคำถามผมกันเนี่ยคุณรู้ไหมคุณได้รับประโยชน์ขนาดไหน อ๋อประโยชน์แค่ได้คำตอบจากครูเตเหรอไม่ใช่นะครับ ที่มีคนขอบคุณคุณน่ะ มันมีประโยชน์มากกว่าเงิน อยู่ดีๆก็มีคนมาขอบคุณคุณ หวังดีกับคุณ เงินซื้อเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำถามของคุณจะมีคนขอบคุณคุณครับ แล้วผมให้คนขอบคุณคุณเพราะอะไรตัวคนขอบคุณก็จะได้ตัวคุณก็จะได้ ตัวผมก็จะได้ นี่คือวงจรครับ ไฟฟ้า กำลังหมุนวน ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าผมทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองได้ ตัวผมก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วย เพราะฉะนั้นจงเจริญรุ่งเรืองครับ เพื่อคนอื่น และตัวเอง